ช่วยกันเถอะครับ เพื่อบ้านของเรา เพื่อประเทศไทยของเรา
ขออนุญาตเปิดโอกาสวิพากษ์หน่อยได้ไหมฮะกับกรณีพระอาจารย์คิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะได้ผลไหมครับถามแบบตรงไป
ได้ครับ
อืม
ตรงมาตรงนี้นะฮะ
ถ้าเป็นความเชื่อนี่ก็คิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับพิธีกรรมทางการเมืองอะว่าได้ประชุมกันแล้วได้ทำอะไรกันแล้ว
ฮะ ได้ลงปริญญาแล้วสัตยาบันบางอย่าง
เออ อาจจะคล้ายๆว่าเป็นทางออกให้สามารถ เอ่อมีความชอบธรรมอะไรบางอย่างต่อไป
ครับ
เหมือนประวิงเวลาอะไรไว้เนี่ยเราเรามักจะเห็นแบบเนี้ยคือบางทีมีการประชุมมีการอะไรเหมือนกับเป็นการประวิงเวลาสถานการณ์
อืม
แล้วก็ได้ความชอบธรรมบางอย่างขึ้นมาก่อน
อืม
แต่คำถามก็คือว่า มันจะลงไปสู่ผู้คน
อืม
ทุกระดับได้ไหม
อืม
มันก็กลับมาเรื่องเดิมเนี่ยคือถ้าเราไม่มีวิถีชีวิตที่ทำให้คนได้เข้ามาเรียนรู้เป็นแบบอย่างพูดง่ายๆเลยนะสมมติว่าจะมาเรียกร้องว่านักการเมืองควรจะต้องมีหน้าที่
อืม อืม อืม
เป็นแบบอย่างให้กับทั้งสังคมเนี่ย
ทางเรื่องศีลธรรม
สามสามเรื่องด้านศีลธรรม
ฮะ ศีลธรรม
หลวงพ่อพุทธทาสเคยบอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ยโลกาจะวินาศ
โลกาจะวินาศครับ
ให้กลับมาสิกลับเป็นรูปธรรมเป็นวิถีชีวิตได้ไหม
อืม อืม
เป็นแบบอย่างได้ไหม
ครับ
เข้าวัดเนี่ยหรือปฏิบัติธรรมทางศาสนาเนี่ยศาสนาไหนก็เข้าศาสนานั้น
ครับ ครับ
ซึ่งพี่น้องทางมุสลิมเนี่ยเราไม่ห่วงเขาเลยเพราะครอบครัวเนี่ยเขาเข้ามัสยิดทุกวันศุกร์
ละหมาดห้าครั้ง อืม
แล้วถามวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ถึงพระเจ้าวันละห้าครั้ง
ครับ
พี่น้องชาวคริสต์เนี่ยเขาก็เข้า
อืม
โบสถ์วันอาทิตย์ของเขาทั้งครอบครัว
ครับครับ
แต่ว่าชาวพุทธหลังจากถูกวางยามาสิบปีเนี่ยเราไม่มีวันครอบครัวที่จะมาทำบุญร่วมกัน
อืม อืม ครับ
ทั้งชุมชนมาสามัคคีกันทางบุญ
อืม
มามีวัฒนธรรมร่วมกันเราหายตรงนี้ถ้าถ้าบอกว่าทุกวันพระหนักไปเนี่ยแต่มาก็ขอเอาทุกวันทุกวันเพ็ญได้ไหม
อืม อืม
ถ้าวุฒินายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นแบบอย่างก่อนเลยนะ
เดี๋ยวนี้วันเพ็ญวันไหนยังไม่รู้เลยฮะ
ใช่ไหมเอาแค่ระดับของการระลึกรู้เนี่ยก็ไม่มี
<laughs> ครับ
นี่พอเรารู้ว่าวันไหนวันเพ็ญวันพระเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยจะฆ่าสัตว์ก็ไม่ฆ่า
อืม
จะทำประมงก็ไม่ทำ
อืม
นะจะขายขายเราก็ไม่ขายเดี๋ยวนี้ต้องเอากฎหมายบังคับบอกว่า
อืม
วันพระใหญ่มาฆะเนี่ยต้องห้ามขายเหล้ามันหนักมาถึงขนาดนี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าเราปล่อยไว้นานมากจนเราคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นกฎหมายบังคับหมดซึ่งแปลว่ามันวิกฤตที่สุดแล้ว
ครับ อืม อืม
ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราฟื้นกลับมาถ้ามันไม่เป็นวิถีปุ๊บจะเป็นอีเวนต์เราจะหายหมดแต่ถ้าเกิดเป็นวิถีปุ๊บเนี่ยนะสมมติว่า
อืม
มีจริงๆแล้วมันมีวาระยิ่งใหญ่นะที่มาคิดว่าเราควรจะรู้ไว้คือวิสาขะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ อืม
ถึงวิสาขะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
ครับ
เขาจะฉลองใหญ่พุทธชยันตีพุทธเจ้าตรัสรู้ สองพันหกร้อยปี
อืม
ซึ่งถ้าเราฟื้นเนี่ยสมัยจอมพลปเนี่ยเคยฉลองปี สองพันห้าร้อย เนี่ย
อืม
เคยฟื้นให้กลับมาหยุดวันโกนวันพระตลอดทั้งปี
ครับ
แล้วพอปี สองพันห้าร้อยสอง ก็ถูกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็หายไปถ้าเกิดเราเราลองอนุมานตามจอมพลปเนี่ย
อืม
เรามาขอให้หยุด นะหรือว่าขอถ้าไม่หยุดก็ได้หน่วยราชการอาจจะมีครึ่งวัน
ครับ ครับ ครับ
ว่าถ้าว่าทุกวันเพ็ญทุกวันพระใหญ่ที่เป็นวันเพ็ญเนี่ย
อืม ครับ
นะเป็นแบบอย่างทางศีลธรรมเข้าสู่
อืม
process นะ
อืม
เข้าไปสู่กระบวนการฝึกอบรมถือศีลฟังธรรม ปฏิบัติพัฒนาจิตใจ
อืม
เป็นร่ำเป็นสันเลยถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยเริ่มก่อน
ครับ
ตะเวเลยวัดตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ย
อืม
มีกี่วัดเนี่ย
อืม
ทุกวันเพ็ญใหญ่เกิดอะไรขึ้น
อืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดจะเข้าตามทันทีผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าปุ๊บเป็นไงโรงเรียนโรงเรียนต่างๆพ่อแม่ผู้ปกครอง
อืม อืม
ก็จะเข้าตามคือถ้าเราฟื้นวิถีนี้ไม่ได้เนี่ยเราเรียกร้องต่อไปต้องรอใครเป็นเจ้าภาพของงบประมาณจัด
ครับ ครับครับ
พอเลิกจัดหมดก็เลิกทำ
อืม
แล้วพอเราบอกมองแบบเผินๆนะบอกทำไมก็ได้คนเข้าวัด บางวัดก็ต้องสร้างอะไรที่สุดในโลก แล้วมันไม่ตอบโจทย์มันยังไม่สามารถตอบโจทย์ว่าครอบครัวและ
<laughs> ครับ
ชุมชนจะเข้ามาปฏิบัติร่วมกันที่วัดทางศาสนาในทางศีลธรรม
อืม อืม
ก็ไม่เห็นตอบโจทย์หรือบางทีอาจต้องทำอะไรแปลกๆกว่าที่สุดในโลกก็ได้เพื่อให้คนเข้าวัดแต่มันก็ไม่ได้เข้าอย่างที่เป็นของเดิม
ครับ อืมอืม อืม
ถ้าเราฟื้นวิถีนี้ได้เนี่ยเราโอบล้อมคนทุกระดับนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนรากหญ้าคนชั้นกลางหรือว่าแม้แต่ผู้นำทางการเมือง
ครับ อืม
นะนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องศีลธรรมอันที่สองก็คือเรื่องของจิตอาสาสาธารณะ
ครับ
ต่อส่วนรวม
อืม
นักการเมืองเนี่ยมักโฆษณาว่าตัวเองเนี่ยมีจิตอาสาสาธารณะแต่
อืม อาสาเข้ามาทำ
แต่เผอิญว่าระบบอาสาไทยเนี่ยมันบิดพลาดก็คือว่า
ครับ
เราไม่มีระบบ volunteer เหมือนอย่างต่างชาติซึ่งเขาก็จะถูกฝึกให้เสียสละเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอด
อืมครับ อืมอืม
เราก็พลาดไปแล้วก็ถามว่าถ้างั้นคนที่เติบโตขึ้นมาแล้วบอกว่าจะมาทำเพื่อส่วนรวมเนี่ยพิสูจน์หรือยัง
ครับ ครับ
อย่างเราไปดูงานที่ฉือจี้เนี่ยเราพบว่าแม้แต่เศรษฐีระดับเป็นพันล้านเนี่ย
อืม อืม
เวลามีภัยพิบัติเนี่ยเขาลงมาแบกกระสอบเลยนะ
อื
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่บริจาคเงินเขารอแบกกระสอบแล้วจะมาในอยากจะเห็นภาพที่งดงามสุดแล้วเกิดภัยพิบัติวันนี้
ม ครับ ครับ
จะเป็นฝ่ายค้านจะเป็นรัฐบาลจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองเนี่ยอาจจะยอมถอดสูทแล้วก็ลงไปช่วยกัน
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่มาเป็นอะไรนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปเปิดป้ายขบวนรถ
อืม อืม
ซึ่งอันนั้นนะจิตอาสามันไม่เกิดหรอกมันมีแต่ว่าได้หน้าได้ตา
อืม อืม
งั้นตรงนี้กระบวนการจิตอาสาเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ยเป็นแบบอย่างได้ไหม
อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องอันที่สามก็คือเรื่องของนะความรู้ความสามารถ
ตะกี้ ครับ ครับ
มาคิดว่าสังคมโลกาภิวัตน์เนี่ยโลกเปลี่ยนแปลงเร็ว
ครับ
เอฟ ที เอ จี เอ็ม โอ
อืมอืม
อะไรเกิดขึ้นความรู้ทางโลกความรู้ทางธรรมเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ควรจะมีการฝึกอบรมเรื่องความรู้และวัดผลด้วยทั้งหมดเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ย
อืม ครับ
ต้องมีการกระบวนการฝึกฝนอบรมและวัดผลด้วย
ครับ
แล้วเผยแพร่การวัดผลเนี่ยว่าสอบตกสอบผ่านให้สาธารณชนรับทราบแล้วจะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
ทางด้านศีลธรรมเนี่ยนักการเมืองทุกระดับเป็นแบบอย่างประเมินแล้วสอบตกสอบผ่านแค่ไหนกระบวนการทำงานจิตอาสาสาธารณะเพื่อส่วนรวมเนี่ยมีกระบวนการฝึกฝนอบรมแล้วโดดร่มไหมหนีไหม
อืมอืม อืม อืมอืม
ประเมินแล้วผ่านหรือเปล่า
อืม อืม
นะกระบวนการความรู้ความสามารถเนี่ยคุณจะต้องออกกฎหมายเกี่ยวกับ เอฟ ที เอ จี เอ็ม โอ หรือเกี่ยวกับศาสนาวัฒนธรรมเนี่ย
อืมหรือแม้แต่หลักธรรมาภิบาลที่ท่านพูดถึงด้วย
ใช่ มีความรู้จริงไหม
อืม ครับครับ
ถ้าสอบแล้วไม่ผ่านเนี่ยตกกี่คนใครตก
อืม
ได้ไหม ก็ไม่ต้องลงโทษอะไรแค่ให้สังคมรับรู้ว่าสสที่คุณเลือกเนี่ยสอบตกหรือสอบผ่านในด้านศีลธรรมในด้านจิตอาสาเพื่อส่วนรวม
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็ในด้านของความรู้ความสามารถถ้ามีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอาเรื่องของกระบวนการรู้ใส่เข้ามาในเรื่องของการเมือง
ความรู้ความสามารถ อื ม
การเมืองจะเปลี่ยนทันทีแต่ถ้าทุกวันนี้คิดแค่การเมืองคือแค่มีระบบตรวจสอบก็จะเป็นหนูไล่จับแมวแมวไล่จับหนู
อืม อืม
ไม่มีวันสิ้นสุด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอาระบบของกระบวนการเรียนรู้เข้ามาใส่ในเรื่องของการเมืองและกำหนดให้เป็นหน้าที่ของนักการเมืองแล้วก็มีกระบวนการวัดผลที่ชัดเจนและเผยแพร่สาธารณะเหมือนกับที่ว่าอะไรนะต้องเผยแพร่ทรัพย์สินเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เผยแพร่การสอบตกสอบผ่านเรื่องศีลธรรมจิตอาสาสาธารณะแล้วก็ความรู้ความสามารถของนักการเมืองได้ไหมเชิญครับ
อืมเปิดเผย อืม ครับครับ สาธุครับ น่าสนใจนะครับ ท่านจะไปผลักดันต่อให้เป็นรูปธรรมพอเป็นไปได้ไหมครับ
คือเรื่องเรื่องที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ
มาเลเซียเขาประสบผลสำเร็จในเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับ
ครับ
นักการเมืองและข้าราชการผู้ใหญ่ก็คือว่าเขาได้มานั่งคุยกันแล้วรู้ว่าปัญหาของประเทศเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นหรอกเกิดจากตัวผมเอง
ครับ อืม อย่างไทยจะแพ้ก็เพราะไทยเนี่ยนะฮะ
เพราะฉะนั้น ผม ผมก็เริ่มคิดว่าเออต่อไปนี้ผมจะเริ่มเลิกลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ดีซะ
อืม
อันนี้คือกระบวนการที่มาเลเซียเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ออกมาเป็นแผน
อืม ครับ ครับ
แผนแล้วก็คือพยายามรณรงค์ให้ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นตัวอย่าง
อืม ครับ
ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนะฮะจนจนถึงข้าราชการประจำทุกคนนั่นเป็นตัวอย่าง
ครับ เวลาเหลือน้อยครับ จะหมดเวลาแล้วท่านอยากจะฝากอะไรถึงการชุมนุมครั้งนี้ก็ดี หรือว่าการพัฒนาระบบการปฏิวัติการตรวจสอบอย่างยั่งยืนต่อไป
ผมอยากอยากจะเรียนว่าทุกคนต้องใช้สตินะครับ
ครับ
แล้วก็พยายามอย่ามองข้อบกพร่องของคนอื่น
อืม ครับ
พยายามสำรวจข้อบกพร่องของตัวเอง
อืม
แล้วแก้ไขที่ตัวเอง
ครับ
นะครับถ้าทุกคนใช้เวลาสักตื่นเช้าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยนะครับ
อืม
นั่งคิดทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับวงการที่เรามีข้อขัดแย้งทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ถามว่าตัวเราเองนั้นเนี่ยจะแก้อะไรได้บ้างเพื่อให้ประเทศชาติดีขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ทำ
อืม
หยุดการมองคนอื่นไว้ก่อน
เหมือนจอห์นเอฟ
นะครับ
เคนเนดีบอกว่าอย่าถามว่าประเทศนี้ให้อะไรกับเรา แต่เราให้อะไรกับประเทศนี้มากกว่า ใช่ไหมครับอืม
ถูกต้องครับ สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่เราเริ่มทำหยุดการที่จะพูดว่าตำหนิคนอื่นอย่าไปว่าคนโน้นคนนี้เขาทำ
อืมอืม อืม
ถามตัวเราเองแล้วเราก็ทำซะ
ครับ
ถ้าเผื่อทุกคนเริ่มทำอย่างนี้ได้ ข้อขัดแย้งก็จะลดลง
อืม
นะครับระบบการตรวจสอบนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ คนไทยโดยเฉพาะนักการเมืองต้องยอมรับว่า
อืม
ต่อไปนี้ระบบการตรวจสอบจะเข้มข้นขึ้นโดยเฉพาะภาคประชาชน
ครับ
นะครับเราต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำงานกับเราและตรวจสอบการทำงานของเราครับ
สั้นๆท่านนะ
เชิญพร
สามสิบวินาที
จริงๆที่อยากคุยเรื่องนี้มากกว่าว่าเราอยากจะให้ความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจกลุ่มที่มาชุมนุม
อืม ครับ
คือต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าแพ้หรือชนะ
ครับ
มาคิดว่าตรงนี้เป็นกระบวนการที่เราควรจะเยียวยา
อืม
ให้มีทางลงหรือมีที่ยืนทางจิตใจ
ครับ
ให้เข้าใจอาจจะรู้สึกว่าแพ้ขึ้นมาแล้วอัดอั้นอาจจะไประบายออกในทางที่ไม่เหมาะสม
อืม อืมอืม ครับ
นั้นขั้นตอนจากนี้ไปมาคิดว่าเราควรจะมองกันอย่างเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ให้มีที่ยืนทางจิตวิทยา
อืม
แล้วก็ให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยมาคิดว่าเราได้เรียนรู้อะไรร่วมกันขอให้ก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยความสันติไม่เบียดเบียนกันเชิญพร
ครับ ครับ สาธุครับ สาธุครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับ พระมหาพงศ์นรินทร์ ทิตาวังโส ประธานกลุ่มกัลยาณมิตรเพื่อเครือข่ายวิถีพุทธวัดสุทัศน์เทพวนาราม ขอบพระคุณครับ
สาธุ
และกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์สมาชิกวุฒิสภานะครับ ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการศึกษาเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของความขัดแย้ง เรื่องราวของความไม่สงบสุขนั้น จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของทุกเราทุกคนนะครับ ที่จะช่วยกัน ไทยจะแพ้เพราะไทยแต่ไทยจะสามัคคีได้ก็เพื่อไทยของเรานี่นะครับคนไทยด้วยกันนี่นะครับที่จะช่วยกันเท่านั้นนะครับตั้งสติเรียนรู้เรื่องความถูกต้องมากกว่าความถูกใจแล้วก็ระมัดระวังในการจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกระทำอะไรบางอย่างแล้วก็เปิดโอกาสในการรับฟังความเห็นที่หลากหลายถ้าเห็นแตกต่างกันก็อย่าถึงขนาดต้องคุกคามข่มขู่เข่นฆ่ากันเลยครับเพราะว่าเราอยู่ในความเรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับเราต้องเปิดใจให้กว้างรับฟังข้อมูลที่หลากหลายแล้วก็มีใจที่เที่ยงธรรมเที่ยงตรงบนความยุติธรรมและความมีคุณธรรมจริยธรรมนั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดของการพูดคุยในวันนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการข่าวสารเพื่อสถานีข่าวสารเพื่อประชาชนนะครับผมแทนคุณจิตติศาสตร์และก็พระคุณเจ้าแล้วก็ท่านสวนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
เชิญพร